สวัสดีครับผมเม่นชาแนลครับ ใคร ดูแลเส้นทางนี้ เส้นทางคลองขุดนะครับ ช่วยกัน มาดูหน่อยนะครับเพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยนะครับอันนี้เอาหินมาเทไว้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับน่าจะต้องทำใหม่นะครับเนี่ยมันเป็นกระหลุมหมดเลยนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ หลุมเยอะมากนะครับ ใครดูแลเส้นนี้ก็ ช่วยกัน มาดูแลปรับปรุงหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับอันนี้แค่เอาหินมาเทครับขี่เร็วลื่นครับอันตรายฝากไว้ด้วยนะครับแค่นี้นะครับ